ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เมื่อเราได้รับตำแหน่งครีเอเตอร์ติดกระแส เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับไปรับชมกันเลยนะครับทุกคน เมื่อมีการแจ้งเตือน จาก Facebook มาว่ายินดีด้วยได้รับตำแหน่งครีเอเตอร์ติดกระแสในสัปดาห์นี้ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนด้วยนะครับผม ทำไมถึงต้องแสดงความดีใจนะครับเพราะตำแหน่งนี้จะแสดงให้เห็นว่าเนื้อหาของเรานั้นได้รับการมีส่วนร่วมนะครับเป็นเป็นอย่างมากจากกลุ่มเป้าหมายนะครับผม และในขณะเดียวกันนั่นเองทาง Facebook ก็ได้เล็งเห็นว่า คุณสมบัติคลิปนะครับผมที่เราสร้างนั้นมีคุณสมบัติตรงตามแนวทางปฏิบัติ ด้านคุณสมบัติและความเป็นต้นฉบับของเนื้อหา ได้อย่างถูกต้องนะครับผมและสมบูรณ์ ตามกฎชุมชนนั่นเองครับทุกคน หลังจากเรารู้จักความหมายของครีเอเตอร์ติดกระแสแล้วครับ หลังจากนี้นะครับผมทาง Facebook ก็จะให้เราสร้างโพสต์นะครับเพื่อนๆ ไปดูตามตัวอย่างกันได้เลยครับผมก็กดไปที่สร้างโพสต์นะครับผม แล้วก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับผมมาหนึ่งโพสต์นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เขียนบรรยาย ออกไปว่าวิดีโอเหล่านี้คืออะไรแค่นั้นเอง เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ การทำตาม กฎของ Facebook นะครับผมสำหรับครีเอเตอร์ ติดกระแสนะครับผม ค่อยๆดูไปนะครับผม ครับหลังจากนั้นมานะครับผมเราก็จะมาดูว่า มันมีสาม choice นะครับผมเราก็เลือกไปที่ กลุ่มก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับแชร์นี้เราจะให้ไปที่สามกลุ่มนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นของเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นการโพสต์เวลานะครับผมไม่มีนะครับผมเราก็เลือกออกไป สาธารณะถูกต้องนะครับผม อ่าทีนี้พอหลังจากนั้นนะครับผม ทาง Facebook นะครับผมก็จะให้เราทำตามสามขั้นตอนนะครับผม และก็เลือกนะครับผมแสดงความคิดเห็นและสนทนาความคิดเห็นเหล่านี้นะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นรูปข้างล่างนะครับผมที่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับผม นี่คือ โพสต์นะครับที่ได้รับ ความนิยมสูงสุดนะครับผมเราก็ทำตามขั้นตอน ในขั้นตอนที่หนึ่งก็คือค้นหาความคิดเห็นต่อโพสต์ที่มียอดการสนทนาและการตอบกลับความคิดเห็นเหล่านั้น เราก็ไป เข้าไปที่โพสต์ของเราได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อมาเหมือนกันนะครับผมโพสต์เนื้อหาของคุณซ้ำไปอย่างชุมชนต่างๆที่คุณเป็นสมาชิก ในจุดนี้นั่นเองก็จะเกี่ยวข้องกับรูปข้างล่างทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมก็คือทาง Facebook จะให้เราแชร์ ไอ้โพสต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเราเนี่ยเข้าไปยังกลุ่มที่เราเป็นสมาชิกนะครับผมก็คือการแชร์เข้ากลุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีก หัวข้อที่สามนะครับผมก็จะ เป็นในส่วนของการมีส่วนร่วมในเนื้อหาของครีเอเตอร์คนอื่นด้วยการแสดงความคิดเห็นหรือถามคำถามที่เกี่ยวข้องในที่นี้คือจะให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับกับครีเอเตอร์คนอื่นๆนั่นเองหรือเข้าไปแสดงความคิดเห็น ใน โพสต์ที่เราเลื่อนไปเลื่อนมาข้างล่างนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากการเป็นครีเอเตอร์ มาแรงนะครับผมสำหรับในหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็รักษาสถิตินี้ไว้ให้ได้ให้ได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ